มันก็อยาก
เอาลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง เอาเป็นยังเป็นยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเย็นละขาวให้มันนะแม่เอาเอาเอา
สุดยอดสุดยอด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เนาะ
ละขาวละขาว
คักอีหลีคักอีหลี
เออเอา
บัวไล่สอง
ยกกัน แซ่บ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  เอ้ย
สุดยอด โอ้นี่
กราบสบายดีเลยสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่หูสุขคนอีกเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ
กูว่าไหวกูสร้างลูกที่ปาก
มื้อนี้ก็อยู่กับข้าพเจ้าอีกเส้นเก่าเส้นเคยกับดำบ่าวลาว
ที่ปากมาก่อนเลื่อนนี่น่ะ
มื้อนี้เฮามีของดีมานำเสนอ
นี่ก็มั่งบ่งบก็บ่งบก็ยืนนี่
ว้าย
งบมาโกไปใช้เกี้ยวได้พอดิตำมาเกี้ยวมาเย็บพลาดตาเกี้ยนมาบอกมาบอกกะลากตาตาเดือดได้ยังหัน
นี่พี่น้อง
คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดเด้อ
งูเห่า พอดีมื้อเช้าเฮาไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ไป
ตำเกี้ยวมาบอกเฮ็ดพลาดเขาแก้มตา
เห็นงูเฮาก็เลยทับงูมาก็เลยว่าสิมาต้มงูเห่าให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะว่าขั้นตอน วิธีการเฮ็ดมันสิเป็นแบบใด
ดูได้ไรหน่อยเฮ็ดได้
ทำอิฐนี่เนาะเฮาก็ต้อง เอาตัวงูเฮานี่ไปลนไฟก่อน เดี๋ยวเฮาไปลนเลย มานำมา โอ้ยบ่อยากบ่อยาก เข้ามามัวๆแล้วซูมเข้ามา ถ่ายแบบ
โอ้
เอามึงมาลนมากูสิถ่าย
ก็ยังว่าดีบ่เงา
แต่โอ แต่เอา เอา
เอา
คือสิคักกว่า
ท้ายท้ายบวชถ่าย
เปลี่ยนมือกล้องพี่น้อง เปลี่ยนพ่อครัวนำ
โอ้โหปลอม
นี่เนาะหลังจากที่ว่าเราลนไฟแล้วแล้วก็เราก็เอามาปาด
เรื่องว่าจะจิ้มไฟกินบ่
มามัวๆเลยก็ได้ เออเอาแบบตอนปาดตอนนั้นเอาน้อยหนึงก็ได้แล้วก็ ส่วนที่เหลือเราก็อันนั้น เอาไปตัดตอนมันแล้วเลยก็ได้
อืมฉันเอาเสร็จเลย
มา
สั้นตะกี้พุ่นแล้วนะ
หลังจากที่ว่าเฮาคั่วงูเอาใส่เอาขี้มันออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮาก็มาตัดเป็นตอน เอาไปใช้หม้อเพื่อสิต้มต้มงูเห่าพี่น้องมื้อนี้
ไปทอดว่าไปจอน ไปทอด
แซ่บๆไปเบิ่งว่าสิแซ่บแท้หรือบ่ ตัดเป็นตอนเนาะ
อ่าแนวนั้น
บ่อยากกกสู
แอคชั่นมาเนี่ยยึดไหมยึดไหม กดข้ามมาได้ตีก็ได้
เอาไปมอเลยนะก็ออกไปมอไม่เห็นปักตอนเดียว
ซูมเข้ามา
ซุ่มเข้าไปเออซุ่มซุ่มยิงใจกัน
เฮ็ด เฮ็ดตอนน้อยเอาเนาะประหยัดสู
เออ ตำรวจตำรวจคนจับเขาไป เดี๋ยวนั้นนอนไหนจอน
มันหนึ่งมันหนึ่งใส่เถอะ
บ่ลึงใส่เลย
เด้ฝึกเพิ่นโอ้เงาบ่จับจักคนว่าเพิ่นใส่
ให้ผู้หนึงหายจังไหนเปลี่ยนไปผู้หนึงเปลี่ยนไปผู้หนึงไง
เชียวนี่ เชียว ทีมกูก็แม่นทุ่งทุ่งสารลาวก็ออกคันอีนี่ว่าแม่นไทยทุ่งสารลาวออกเลย มันแท้
แห้งแล้วแต่แห้งแล้วสองสามอันพอแล้ว
พอแล้วบ่ต้องเอาละ
พอแล้วทิป
ก็หากิน
ใจเย็นๆ
คือบอสนี่นะ
ผักครัวผักครัว
ว่านี่แหละ
เอาไปส่งไปส่ง
ว่ายาง
คนบ่อยากคนบ่อยากต้องการมันอ่ะ
โอ้เจ๊โอ้แมวอยู่ละ
อ้ายเอางูลงแล้วพี่น้อง
มันสิตั้งกล้องซื่อ แมวแล้วสีเขียว
ต้มงูเห่าพี่น้องแซ่บๆจักสิแซ่บแท้หรือบ่
เออผมซื้อมาดี
ลองเบิ่งเนาะ
มั่นใจบ่ว่าสิแซ่บนี่
เบิด
แก้วหนึงแก้วหนึง
ไปฝากเด็กลอยก็
แค่นี้ก็แซ่บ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 กันนะ
แก้วหนึงแก้วหนึง
ฝากไปเพื่อนนะ มึงมีนี่
เอาเลยตักเลย
เอาซามันกีบข้าโอนน่ะ
สุกแล้วพี่น้อง
บ้า ตายเลยเข้าบริการ มันท้ายทิพย์เอามาหน่อยนึงนะยืมเด้อ ค่าบริการ
อ่าแซ่บเลย
อันนั้นนึงไหมนั่นนึงไหมแต่มึงโอนให้อันนี้อยู่เวียงมัน
งูเห่างูเห่า
สั่งเครื่องก่อน
แซ่บๆมื้อนี้
สิบพัน
ที่มีเงิน
เราเกียร์นึงก็ได้
มือโอนเอาต้องสี่สองล้านไอ้ยะ
สีของขับเนาะ
ยืมก็ได้ตุ้ย พูดไม่เงิน เมียมาบอกเมียมาหือสองสามมื้อ
เอาเอาพอละ
หมด
พอเดี๋ยว
เขาบอกผมไปที่แอร์นะเขาบอกโอนให้เถอะนะ
แหมหวัดดีแม่
สิบสองสิบสามล้านเขาบอกโอนเขาไปเลย
ไปไหน บวงมา เฮ็ดแนวนี้ด้วยน่ะ
อืม
อ่ะลองชิมมึงดู
น่ากิน
บวกมาบวกผมใช่ไหม
บ่มีเครื่องสุดหน่อย
นี่ได้บวง
อืมใช่นี่
อยู่เรือนเนาะ
เอากูชิมตอนนี้ เมียก่อน
หอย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 มังวัน
หอย หอยมัว
หอยเชอรี่
ไอ้หมัวอ๋อ ตำหยาบ
อ่าเอาชื่อแม่ใช่
จับเนี่ยมีเลยวันนี้ผมกินเหล้าเลย
มันก็หยาบ
เอาลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง เอาเป็นยังเป็นยัง
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
หอย
เอาเย็นละขาวให้มันนะแม่เอาเอาเอา
สุดยอดสุดยอด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เนาะ
ละขาวละขาว
คักอีหลีคักอีหลี
เออเอา
บัว
ยกกัน
บัวไล่สอง
แซ่บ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  เอ้ย
สุดยอด
สุดยอดอย่างมักต่อย
เมาแล้วนี่
เอ้ยจักจอกหนึ่ง
ไปนอนเลย
เราละถึงเราเลยนะ
นี่นี่นี่เราขาวเราขาว
จักหน่อยอยู่เพิ่นมาเลยนี่โอ้ว่าดีแม่
เข้าแก้มหอย
เอาเฮ็ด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 
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บนั่นเด้อ อืม อ่าแซ่บอีหลีล่ะ
เออ
ของกินบ้านเฮาแซ่บอ่ะ อ่าหางมันก็คิวอ่ะ ไม่ลองบ่สุดหางเด้
มันมัน
หึ
หางคือคิวอยู่
หางบ่สุดบ่สุดหาง
บนนะ
ผมผมมาย้ายกันนี่
ตั้งมันบันเนี่ย
ไอ้เพชรกินสดหอดใส่
สิบห้าพันเขา
อ้าว
นะสละตายเลย
โทรหามันก็ไม่ทันได้บอกว่า
จักล้านจักแสน ได้เป็น
เอ๊สองแสนปลายสามแสนสินะ สั่งเครื่องอยู่เวียง ฝากมอเตอร์ไซค์แล้วนี่นี่นี่เจ๊ไปเอา
หัวรุ่น ฝากบริษัท หัวรุ่น
คือจิแมน
ส่งบินมากูนี่สิบพันกีบเขาฝากมาให้เอามา
สดพี่น้อง
เอามาส่งส่งมาเออส่งมา
พอตีน
แม่เนี่ย
เออส่งมากู สิบพันกีบเขาเอามาเหรอน่ะ
มุดเอามาเลย
ปลาลือนะเขาเอามาส่งมาหากูนะเขาอยู่ซ้ายเพื่อนน่ะตัวนี้น่ะส่งมากูแม่กูส่งให้เขา
นี่
หอหอยอะ
บ่บ่ก็เป็นเท่าหา
เครื่องนี่
เออ
เครื่องมาแล้วเออ
เออส่งมากู
อยู่ซ้ายไหมเครื่อง
เออส่งมาส่งมา
ส่งมายังไปส่งนี่
คิวอ่ะสุดผู้สั่ง
อืมเขามาเหอะเอามา
ครับผม
ขึ้นมันซื้อของ
เชะโฟโต้
เออได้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 
แม่มาผม
คิวเนาะ
ผิวหอมที่
สอบหามึงก็ได้
โอ้ยเจ็บเลย
เอ้ย